สวัสดีครับกับ Thaiblood Talk นะครับผม เจอกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้เนี่ยเผอิญว่าไป แวบของหางตาเนี่ยไปเจอข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะฮะนั่นก็คือข่าวที่หัวหน้ารปภ.นะครับผม บุกไปขืนใจสาวที่คอนโดแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์แล้วก็ หาแนวทางป้องกันกันนะครับผม คือเรื่องราวเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับนะก็คือกลับมาที่ห้องแล้วก็ปรากฏว่ากุญแจหาย กุญแจหายก็หาหาหายังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็รปภ.หัวหน้ารปภ.ที่ชื่อว่ามนตรีนะครับผมรปภ.คนนี้เนี่ยเดินมาหาแล้วก็สอบถามเหมือนกับว่า พยายามที่จะช่วยเหลือน้องเขาก็บอกว่ากุญแจเนี่ยมันหายเข้าห้องไม่ได้รปภ.คนนี้ มนตรีเนี่ยก็เลยอาสาที่จะไปตามช่างมาให้นะครับผมก็ไปตามช่างก็หายไป สักพักนึงก็ได้ช่างกลับมาแล้วก็ไขกุญแจห้องจนได้นะครับซึ่งน้อง ผู้หญิงผู้เสียหายนะก็เข้าห้องไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย มนตรีเนี่ยรปภ.เนี่ย ก็ไปส่งช่าง ทำกุญแจนะครับผมส่งเสร็จปุ๊บก็หายไปสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับมาอีกกลับมาที่ห้องแล้วก็เคาะห้องน้องผู้เสียหายนะครับผมเคาะเคาะเคาะแล้วก็น้องเขาก็เปิดออกมานะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะบอกว่าจะมาขอถ่ายรูปเพื่อที่จะทำ report อะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็ดันตัวเข้าไปในห้องเลยแล้วก็มันก็เกิด ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงอยู่ตรงนั้นฮะก็น่าจะเรียกว่าน่าจะสำเร็จอะซึ่งหลังจากนั้นก็มาเดินระเหยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งน้องผู้เสียหายก็โทรหาญาติแล้วก็ ร้องไห้ร้องห่มจนเป็นคดีความว่าโดนกระทำแบบนี้นะครับผมซึ่งเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าทำไมที่ผมรู้สึกว่ามันน่าตกใจนะฮะก็คือรปภ.เนี่ยก็คือรักษาความปลอดภัยนะครับผมซึ่งเป็นด่านสำคัญที่ว่าเราจะฝากเรียกว่าความปลอดภัยของเราไว้กับเขานะครับผมแต่กลายเป็นว่ามาโดนรปภ.เนี่ยรปภ.ที่ชื่อมนตรีคนนี้เนี่ยมาทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ปลอดภัยซะเองซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆนะซึ่งต้องเรียนตรงนี้ก่อนว่ารปภ.ที่ดีเนี่ยเยอะมากนะครับผมแต่อันนี้เป็นเคสไปนะเดี๋ยวจะไปเสื่อมเสียถึงพี่รปภ.คนอื่นๆนะ พี่รปภ.คนอื่นๆที่ ทำด้วยใจซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย เพราะว่าคือคนที่ทำเสื่อมก็เสื่อมไปนะครับผมก็ว่ากันไปตามนั้นเพราะว่าทุกอาชีพมันมีอยู่แล้วตำรวจก็มี ซึ่งที่น่าตกใจเนี่ยก็คือว่านึกถึงตัวเรานะบางทีเนี่ยบุตรหลานหรือ คนในครอบครัวเนี่ยไปเรียนหรือไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปอยู่คนเดียว แล้วไปพักคนเดียวเนี่ย บางทีเนี่ย มันก็เกิดกลัวที่จะเกิดเรื่องราวแบบนี้นะเพราะว่าแม้แต่คนที่จะดูแลความปลอดภัยให้เรามาทำกับเราซะเองอย่างเงี้ยซึ่งอยากจะเรียนกับน้องๆที่ดูอยู่นะฮะหรือใครก็แล้วแต่ ว่ามันไว้ใจอะไรใครไม่ได้เลยในยุคสมัยนี้นะครับผม ต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า เราเนี่ยอยู่ในอันตรายตลอดเวลาเราอยู่ในอันตรายตลอดเวลาต้องคิดเสมอว่าคนที่มาเราหาเราเนี่ยคนที่มาหาเราในยามดึกยามดื่นเนี่ย ไม่น่าจะปกตินะครับผมซึ่ง แนวทางการป้องกันเนี่ย ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราควรจะทำอย่างไรอันนี้เนี่ยคือประมาณว่าวัวหายไปแล้วนะฮะแต่เรามาล้อมคอกกันทีหลังแต่ เพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆคนอื่นๆนะครับผม ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะแค่แง้มประตูไว้หน่อยหนึ่งดีกว่านะครับแง้มประตูไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ล็อกไอ้มันจะมีตัวล็อกประตูไว้อย่าเปิดทั้งหมดแล้วก็คุยกันก่อนถามก่อนว่าจะเอาอะไรจะต้องการอะไรจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยถ้าจะถ่ายรูปนะเดี๋ยวหนูขอโทรหาเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆให้มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือพยายามที่จะให้มีบุคคลอื่นบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเขาจะทำอะไรรุ่มร่ามเนี่ยอย่างน้อยก็มีเพื่อนคอยช่วยคอยอะไรกัน นะครับน่าจะใช้วิธีประมาณนี้เอาดีกว่านะครับผมใช้วิธีประมาณว่าแง้มไปก่อนแล้วค่อยคุยกันเพราะว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือการชำเราเนี่ยการทารุณกรรมทางเพศเนี่ยแล้วก็หรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยเรื่องการข่มขืนเรื่องอะไรเนี่ยส่วนใหญ่นะประมาณ 60-70% เนี่ย จะมาจากคนใกล้ชิด แล้วมาจากคนรู้จักคนคุ้นเคยนะ ลองกลับไปลองแต่ละเคสแต่ละเคสเนี่ยลองกลับไปย้อนดูได้เลยว่า มักจะเกิด จากคนที่รู้จักกันซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆผู้หญิงเนี่ยก็ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของคนที่ อยู่ในบริเวณรายรอบของเราด้วยเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นห้องตรงข้ามอาจจะเป็นห้องข้างๆหรืออาจจะเป็นรปภ.อย่างที่เกิดเรื่องไปเนี่ยนะฮะ สังเกตว่าเฮ้ยเขามองเราแบบแปลกๆหรือเปล่าเขาพยายามที่จะ พูดจาอะไรที่มันไม่ปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยน้องคนนี้เนี่ยมีน้ำใจนะซื้อของซื้ออะไรไปให้บ่อยๆซึ่งผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า มันไม่มียางเลยที่น้องเขาเนี่ย ซื้อของเหล่านี้ไปให้นะก็คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์กับน้องเขาน้องก็คงไม่คิดแหละครับผมน้องก็คงไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งก็อยาก เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เลยสำหรับ ข่าวนี้คดีนี้เนี่ย แม้แต่คนใกล้ตัวถ้าในตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วเนี่ยอย่าอยู่กันแบบถ้าเกิด2 ต่อ 2เนี่ยถ้าเกิดมีมาเคาะประตูหรืออะไรเนี่ยโทรหาเพื่อนหรือโทรหาใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ๆให้มาอยู่เป็นเพื่อนจะดีกว่านะครับผม ซึ่งสำหรับคดีนี้นะ ตอนนี้ตำรวจก็รู้สึกจะจับ หัวหน้ารปภ.ที่ชื่อมนตรีนี้ได้แล้วแล้วก็บอกว่ามีการ เสพยามาก่อนอะไรมาก่อนประมาณนี้นะครับผม แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นรปภ.คนนี้เนี่ยเคยก่อคดีลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วนะฮะ หลังจากพ้นโทษกลับมาก็มาก่อเหตุซ้ำเพิ่มอีก อันนี้ก็อยู่ที่เรื่องของกระบวนการของศาลว่าเขาจะตัดสินยังไงนะครับผม ซึ่งหลังจากที่คดีนี้เกิดเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะดูแลกันเป็นพิเศษนะฮะเรื่องของประวัติการทำงานอะไรอย่างเงี้ยประวัติการเป็นมาต้องสอบต้องอะไรกัน สำหรับคนที่จะรับ คนมาทำงานเนี่ยต้องสอบต้องดูให้มันละเอียดซึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่เคยก่อคดีหรืออะไรเนี่ย บางทีบางคนเขาก็กลับตัวกลับใจได้นะฮะ กลับตัวกลับใจได้พอมาเกิดเหตุการณ์ซ้ำซากเนี่ยบางทีเนี่ยบุคคลเหล่านั้นเนี่ยที่เคยก่อคดีและอยากกลับตัวเนี่ยพอมาเจอแบบนี้เขาก็ไม่ได้มีงานทำมีงานมีการทำเพราะว่าประวัติเขาเคยเสียมาทั้งที่บางคนเนี่ยอยากจะกลับตัว นะเขาไม่อยากจะทำอะไรซ้ำซาก พออยากจะกลับตัวปุ๊บมาทำงานก็ไม่ได้แล้วบางทีโดนปฏิเสธงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปเดินสายเก่าอะไรเงี้ยมันก็ก่อเหตุกัน เอาเป็นว่าเราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยต้องตระหนักแล้วก็ระวังตัวเราเองไว้ ให้มากที่สุดนะครับผมเมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยไม่สามารถไว้ใจอะไรได้ 100% แน่นอนนะครับผมน้องๆและก็ทุกๆคนเนี่ยที่ไปต่างจังหวัดจากอ้อมอกพ่อแม่เนี่ยไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไปพักไปอยู่หออยู่คอนโดอยู่อะไรอยู่คนเดียวเนี่ยก็ต้องระมัดระวังและเอาข่าวนี้เนี่ย เป็นอุทาหรณ์นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยฝากถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปกดติดตามนะในช่อง YouTube ของเราก็คือตอนนี้ก็จะเราจะมีช่อง YouTube Thaiblood Talk ก็คือคุยเรื่องทั่วๆไปนะครับมีข่าวอะไรน่าสนใจที่น่าจะ จดจำเราก็มาพูดมาคุยกันนะฮะอาจจะเป็นกีฬาบ้างอาจจะเป็นข่าวบันเทิงบ้าง อาจจะเป็นข่าวทั่วๆไปบ้าง หรืออาจจะเป็นฟุตบอลก็ว่ากันไปมวยบ้างอะไรบ้างเราก็คุยกันเรียกว่าวาไรตี้ที่เป็นสัพเพเหระนะครับผมในมุมมองอีกแบบหนึ่งที่อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องแต่เราก็คุยกันแบบเราๆบ้านๆเพื่อนพี่น้องเตือนกันพูดกันพูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เข้าไปกดติดตามกันไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมเลือดไทยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ